ปัทมาวาริน EP นี้ตอนที่ 20 ครับพี่น้อง บอกเลยว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เพราะว่าพวกเราคือแก๊งโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง สัปดาห์นี้มาแบบอีสานบานเฮาเห็นว่าโตเกียวมิวสิค FC แฟนคลับเรียกร้องเขามาหลายอยากเบื้องแนวอีสานอีสานหลายรอบนี้อีสานหมดเรื่องเตรียมตัวเลยจ้า ใครบ้างมาดูกันซิ
สวัสดีครับพี่กีตาร์ครับตองเตครับ
เลิศ
สวัสดีครับน้องเปตองครับป๊อปอายครับผมในเรื่องครับ
สวัสดีครับ น้องนีโอครับ ออกัสครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลค่ะรับบทเป็นปรีดาค่ะ
สวัสดีครับน้องซีแกมครับรับบทเป็นตับครับ
สวัสดีค่ะ รับบทเป็นยุมะยุรีนะคะ เป็นแม่ออกค่ะ
เล็บขึ้นยากแต่ไม่ออกนะ ไปเอาเล็บออกเด้อมือแสดงจริงนะ
สวัสดีค่ะแคนดี้ค่ะ รับบทแม่วันนาค่ะ
เออ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตครับ รับบทคู่แชมป์ครับผม
คู่แชมป์
เจริญพรโยมอาตมา เป็นพระ แต่ว่าเป็นพระในบทซื่อๆเด้อกากิค่ะ
สวัสดีครับน้องฟิล์มครับ รับบทเป็นโอ๊ตเด้อครับฮัลโหลไปทางไหนนะมู
สวัสดีครับวิทย์ครับรับบทเป็นหลังนะครับผม
โย่สวัสดีครับชอปเปอร์ครับ รับบทเป็นนิโคลัสครับ หนุ่มอเมริกันผิวสีฮะไปต่อ
สวัสดีครับแม็กนะครับ รับบทเป็นหลอดครับ
สวัสดีครับบอลครับผม รับบทเป็นบักเตาครับ
โอเคครับพี่น้องบอกเลยว่าบางคนกับบ้านมาบางคนกับติดภารกิจส่วนตัวมันน้องกองว่าอายุน้องยูรีก็แสดงขึ้นกันครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวรอวันจริงครับพี่น้องว่าจะมาซื้อไผ่แบบไหนฝากซื้อบัตรจองตัวด้วย ราคา 129 บาทที่เก่าที่เดิมที่เพจโตเกียวมิวสิกเจอกันวันที่ 16 กรกฎาคมนี้จ้า